คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูหวยสูตร ไฟสว่างไหมเนี่ย มาดูหวยสูตรบนล่าง ไปกลับนะคะ สูตรนี้ ของแอดมิน ปิดไฟก่อนดีกว่า อันนี้มันไม่ต้อง ของสูตรนี้นะคะ มาดู สิบหก มีนาบนล่างไปกลับ งวดที่แล้วแอดมินเน้นบน ชนสามสูตร มาทั้งบนทั้งล่าง นะคะ บนล่าง ล่างมาที่ตัวกัน แปดเจ็ด หวยสูตรนี้แอดมินวางแนวทางมากี่งวดแล้วเนี่ย ไม่ได้บอกหลายงวดแล้วนะ เข้าบนเข้าล่าง อันนี้ก็เข้าบนล่าง เข้าดีมากเลยนะคะ สูตรนี้ชน ชนสองสูตรสามสูตรเข้าบนเข้าล่างตลอดเลย เข้าบน อันนี้เข้าบนล่าง บน เข้าบน นี่เข้าบนเข้าล่าง เข้าบนล่าง เข้าบนล่าง โอ้ โอ้ สูตรนี้เข้าบนล่างตลอดเลย วางแนวทางมาหลายงวดแล้วเดี๋ยวแอดมินนับก่อน ขี้เกียจเปิดไปหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าหก เจ็ดแปด แปดงวด ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวนะคะ เข้าดีมากๆเลยนะ เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะ ดูเป็นแนวทางได้เลย นี่เป็นเลขหลัก สี่ห้าหกแปดเก้า อันนี้เลขหลักของเขาเข้าหมดเลย หกสองแปดเจ็ด ย้อนหลังแปดงวดเข้าทุกงวดเลย มาบนมาล่างเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดมิน ว่าจะไม่เปิดแล้วเปิดดีกว่า เข้าบนล่างนี่ก็เข้าบนล่าง เข้าบนเข้าล่างเหมือนกัน นี้เข้าล่างเนี่ย อันนี้เข้าบนอย่างเดียว เลขหลักมาด้วยกันได้ด้วยนะคะ สูตรนี้นะ เข้า บนล่าง อันนี้เข้าบน บนล่างบนล่าง สถิติเข้ายาวมาแปดงวดติดเลยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ โอ้สถิติเลขเลขหลักเดี๋ยวแอดมินดูก่อน อันนี้เลขหลักมาด้วยกัน ไม่มา อันนี้เลขหลักไม่ได้มาด้วยกัน แต่มาทั้งบนทั้งล่าง ตัวหลักมาบนล่างอันนี้ชน งวดที่แล้วชนสามสูตรงวดก่อนชนสองสูตร แอดมินดูงวดดูความ ชนสองสูตร ชนสามสูตร ถ้าชนสองสูตรนี่จะมา อ๋อมาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันชนสามสูตร ถ้าชนสามสูตรนี่ล่างบนมาครบเลย งวดนี้อีกนะ แอดมินว่าจะมาทั้งบนทั้งล่าง เหมือนเดิม บนล่างไปกลับหนึ่งเมษาหกเจ็ด อันนี้แอดมินไม่ได้ ไม่ได้ขีดเส้นใต้ แอดมินเขียนไว้ไม่ได้ขีดเส้นใต้ว่าบนล่างนะคะ แสดงว่าน้ำหนัก บนล่างนี่มาได้ เท่ากัน แอดมินว่า จะเป็น ทำไม แอดมินว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเหมือนเหมือนงวดที่ผ่านมา ไม่บอกวางแนวทางเป็นงวดที่ห้างวดที่แปดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เขียนใหม่ก่อน หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดนี่งวดที่เก้าเนี่ยเขียนผิด อันนี้วางแนวทางงวดที่เก้านะคะ เก้างวดเข้าติดกันไม่เคยหลุดเลยนะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าแอดมินทำไมไม่ ทำไมแอดมินไม่ ทำไมแอดมินไม่ ฟันมาเลยว่ามาตัวไหนตัวไหน แอดมิน แอดมินจะไปฟันวันก่อนหวยออกนะคะ ของกลางคืน หรือไม่ก็เช้าวันหวยออกแอดมินอาจจะฟันแต่เช้า นะคะหรือไม่ก็คืนวันหวยออกนะ เอ้ยไม่ใช่คืนคืนวันก่อนหวยออกนะคะ แอดมินจะฟันก่อนหวยออกคือกลางคืนนะ งวดที่แล้วแอดมินก็ฟันล่างเข้านะคะ แต่ถึงแอดมินจะไม่ฟันนะเลขสูตรแอดมินมันก็เข้า ทุกคลิปเลยนะคะไม่มีอันไหนหลุดเลยนะ เพราะว่าทำไมแอดมินถึงไม่ฟันให้ เอฟ ซี รู้ไหม เพราะกลัวกลัวฟันแล้วมันไม่ถูกไม่แน่ใจอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าคนไหนมา เชื่อแอดมินเดี๋ยวมันจะเสียโอกาสอย่างเงี้ยแต่ถ้าท่านชอบที่แอดมินเน้นให้ท่านก็จัดนะคะไม่ชอบท่านก็เอาที่ท่านชอบ เพราะว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนี่เก่งกว่าแอดมินนะ ที่แอดมินเคยดู แอดมินว่าจะบอกว่าสูตรเนี้ย แอดมินว่ามาทั้งบนทั้งล่างแน่นอนนะคะเพราะว่าชนสามสูตรเลขหลักศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด เก้า เลขหลักอาจจะมาด้วยกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็สูตรนี้แอดมินจะบอกว่ายังไงรู้ไหม สูตรนี้ เลขเด่นนะ หลัก คือเลขสูตรชนกันสามสูตรเนี่ย ตัวชนกันตัวเด่นนะเด่นของสูตรนี้คือศูนย์ กับเจ็ดนะคะ เนี่ย ศูนย์กับเจ็ด แต่เก้ามาแรงนะ แอดมินบอกได้เลยว่า มาแน่นอนทั้งบนและล่าง สูตรนี้แอดมินเด่นศูนย์กับเจ็ดก็จริงนะเก้า งวดนี้นะ แอดมินฟันเก้าบนล่างนะคะ แอดมินคิดว่าแอดมินฟันให้แล้วนะเก้าบนล่าง นะ แอดมินไม่รู้ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างนะแต่เก้ามาแน่นอน นะคะ แต่แอดมินแยกไว้แล้วแหละ แอดมินแยกไว้ แยกตัวคัดแอดมิน ไว้เรียบร้อยแล้ว แอดมินฟันเก้าที่บนล่างเลยนะคะ ให้ท่านจับเอาได้เลย นะ เก้าศูนย์นี่ก็สวยนะถ้าเก้าถ้าศูนย์มานะ ถ้าศูนย์มานะให้ศูนย์ไว้ที่หลักหน่วย เก้าศูนย์นะ ไม่ใช่ศูนย์เก้านะคะเก้าศูนย์ เลขหลักแอดมินอาจจะมาด้วยกันนะคะ ถ้าท่านชอบศูนย์ให้เอาศูนย์ไว้หลักหน่วย นะคะ บนล่างเลยนะ ศูนย์หลักหน่วยนะคะ บนล่าง แต่ถ้าท่าน ชอบว่ามาหลักสิบท่านก็จัดได้แต่อย่าเยอะนะคะ ศูนย์นี่เน้นที่หลักหน่วยนะบนล่างนะคะ ถ้าท่านชอบศูนย์ให้เน้นที่หลักหน่วยทั้งบนและล่างนะคะ หลักสิบมาได้แต่น้อยมาก เน้นไปที่หลักหน่วยนะคะ ศูนย์แอดมินฟันถ้ามานะ และก็ถ้าศูนย์แอดมินแอดมินจับให้แค่สองหลัก เก้าศูนย์กับหกศูนย์เท่านั้นเพราะเก้ากับหกตัวเดียวกัน แต่ตัวเลขแอดมินคือตัวเดียวแอดมินฟันบนล่างให้คือเก้านะคะ เพราะว่าเลข เลขตัวเดียวของแอดมินน่ะสูตรของแอดมิน งวดก่อนนู้นที่ออกเจ็ดเก้าหรืออะไรแอดมินได้เจ็ด งวดที่แล้วได้แปด แต่งวด งวดที่แล้วแอดมินฟันแปดล่างวันสุดท้าย แต่งวดนี้แอดมินได้เก้าของแอดมินนะคะ บนล่างเก้า เปอร์เซ็นต์มาได้ทั้งบนและล่างมันห้าสิบห้าสิบเท่ากัน แอดมินยังตัดสินไม่ได้ เผลอๆแอดมินคิดว่าเก้าอาจจะมาทั้งบนและล่างนะคะแต่เก้าเอาหัวลงเป็นหกให้ระวังตรงเนี้ย นะคะ เก้ามันเอาหัวลงเป็นหกได้ นะคะ แต่มาแน่นอนเพราะว่า สูตรของแอดมินชนกันเยอะที่สุดคือเก้างวดนี้นะคะ งวดที่แล้วชนแปดงวดก่อนคือเจ็ด นะตัวเดียวบนล่างเนี่ย งวดนี้เป็นเก้ายังไงก็มา ไม่บนก็ล่างหรืออาจจะมาได้ทั้งล่างทั้งบนเก้าบนเก้าล่าง เอาหัวลงก็เป็นหกนะคะแต่เก้าหกก็มาด้วยกันได้นะแอดมินบอกเลย ท่านหาเลขดับแม่นๆไปตัดออกได้เลยนะ ตามเลขสูตรเนี่ยนะคะ หาเลขดับมาตัดออกได้เลย นะคะ ท่านหาเลขดับมาตัดออกได้เลยนะแอดมินบอกเลยนะคะ แต่สูตรนี้แอดมินเด่นที่ศูนย์กับเจ็ดนะคะ แต่เก้านี่คือแอดมินฟันบนล่างให้ท่านไปคิดเอานะ อันนี้แอดมินก็ฟันให้แล้วแหละนะคะไม่ซับซ้อนละ ฟันบนล่างไว้ก่อนเลยนะคะตัวเดียว โอเคแอดมินจะจบคลิปแค่นี้นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตัวเลขเยอะหน่อยหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกได้เลยนะคะ แอดมินคิดว่ามาแน่นอนนะคะ บนล่างเลยด้วยนะคะ โอเคอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินเด้อสวัสดีจ้า